เห็นผลไม้ในถ้วยนี้ไหมครับคุณผู้ชมคิดว่ามันคือผลไม้อะไรให้ทายก่อนบางคนรู้เลยแต่บางคนที่ไม่รู้เนี่ยผมจะบอกให้มันคือลูกหยีสามรสนั่นเองนะครับส่วนใหญ่เราก็จะเห็นลูกหยีเนี่ยแปรรูปแล้วเป็นสามรสแบบนี้นะครับแต่ว่าเคยเห็นลูกหยีบนต้นเขาไหม บนต้นหยีเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูเลยใต้ต้นลักษณะต้นวิธีการเก็บว่ามัน ยากเย็นหรือว่าลูกหยีนี่ต้นเขาเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ได้รู้กันแน่นอนนะครับ สูงมากใหญ่มากต้นหยีแล้วก็มีลูกหยีที่เรากินกันนี่แหละแล้วจะเอาไปเก็บเป็นยังไงครับเนี่ยแล้วนี่คืออะไร
นี่ครับ
นี่
อุปกรณ์ขึ้นต้นหยีอาจจะดูเยอะสักหน่อยนะครับ
เฮ้ยจริงจังนะเนี่ยนี่เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
อันนี้อุปกรณ์ safety ครับ
อุปกรณ์ safety เหมือนอารมณ์แบบว่าเราปีนผาปีนเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่เพื่อความปลอดภัย
โอ้โหเพราะว่าดูจากต้นแล้วเนี่ย สูงมากคือเราปลูกไว้หรือว่าเขาขึ้นเองครับ
คนเฒ่าคนแก่ก็ปลูกไว้ตั้งแต่ โบราณแล้ว
เอาเหรอ
ครับบางทีมันก็ขึ้นเองบางต้น
อย่างตรงนี้มีประมาณกี่ต้นครับถ้าเป็นต้นหยี
แถวนี้ก็สามต้น
3-4 ต้นเองเหรอ
ครับ 3-4 ต้น
โหไม่เยอะนะครับน้อยมากเลย
อยู่ ห่างกันริมน้ำไป
นี่กี่อายุเท่าไหร่ครับ
ครับ 60-70 ได้ครับ
60-70 ปีแล้วครับแล้วมันเมื่อไหร่มันจะให้ลูกอ่ะถ้าเราปลูกอ่ะ
ประมาณ30 ปีได้นะ
กว่าจะมีผลผลิตกว่าจะมีลูกหยีให้เราได้ลองกินให้ได้เก็บเกี่ยวได้มาแปรรูปนี่ก็คือต้องปลูกไป30 กว่าปีแล้ว
ครับ
ถึงจะได้กิน
ขึ้นไปด้วยไหม
เดี๋ยวขอดูก่อนขอดูก่อนว่าเป็นยังไง
เอา ได้
ซึ่งทีมของพี่ป๋องนะครับจะมีด้วยกัน 2 ชุด ชุดแรกก็คือคนปีน ซึ่งจะต้องเป็นคนที่ไม่กลัวความสูงปีนป่ายเก่ง และต้องมีความเชี่ยวชาญในการใช้อุปกรณ์ ส่วนทีมที่2นะครับจะเป็นทีมที่อยู่ด้านล่าง แบ่งเป็นทีม support ที่จะต้องคอยส่งอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงน้ำนะครับให้กับคนที่อยู่ด้านบน และอีกส่วนหนึ่งจะเป็นหน่วยที่คอยเก็บลูกหยีหลังจากที่ตัดลงมาแล้วครับ
นี่นะครับลงมาแล้วนะครับโอ้โห เอาลงมาสักกิ่งเลยแบบนี้แล้วก็จะมีนี่ลูกหยีเรานี่ดำๆนี่ โอ้โหมันอยู่บนส่วนยอดของต้นเลยนะครับ กินได้ด้วย
กินได้เลยครับกินสดได้เลยครับ
กินเลยก็ยังได้ ขอลองได้ไหม
ได้เลยครับได้เลย รสชาติเป็นไง
เปรี้ยวนิดๆนะ
อ่าครับ ครับ
แล้วมีความหอม
ใช่มันจะหอม
มันหอมแบบ
มันจะหอมเอกลักษณ์ของมันมันจะไม่เหมือนของใคร
หอมแบบลูกหยีเลย
ครับ
อร่อยมาก ใครเคยกินลูกหยีน่าจะเข้าใจนะครับว่าหอมแบบไหนนะฮะ
ครับ
แล้วมันมีความนุ่มนะ เนื้อมันแบบ มันมีความทรายๆนิดๆ
อ่าครับ ใช่
อร่อยมากเลย แปลว่าเราสั่งได้ทั้งปีไหมหรือว่าแค่ช่วงหนึ่ง
ด้วย มันต้องช่วงหนึ่งอะครับ
ช่วงกันยาตุลาเนี่ยสามารถที่จะหาลูกหยีกินได้
ใช่ครับ ใช่
โดยเฉพาะเรามาแปรรูปเป็น3รสนี่คนน่าจะชอบนะ ส่วนใหญ่เขาก็ชอบกินกันแบบนั้นนะครับไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่กิตแล้วก็ทีมงานทุกคน
ใช่ ครับ
พี่ป๋อง <laughs> อยู่นี่
กำลังมาครับกำลังมา
พี่ป๋องนี่ต้องขอบคุณอย่างรุนแรงเลยอ่ะ โอ้โห นี่เป็นไง ลงมาแบบว่า Mission Impossible เท่มากเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลย
ครับ
พี่ป๋อง
ดีมาก
เท่ๆเลย ขอบคุณนะครับพี่ น่ารักมาก อุดหนุนกันเยอะนะครับ ลูกหยี